สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิทำการแกะฝุ่นเนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ <coughs> แกะฝุ่นครับ ใช้รถไถเดินตามนะครับ นี่สิแก่ไปลงนาเนาะครับ อันนี้อยู่คอกอยู่สวนเนาะครับ บ่แม่นอยู่คอกอยู่บ้าน คอกอยู่บ้านจ้างเขาเจ้าเนาะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หลายบ่ก็บ่หลายครับ ประมาณจัก ประมาณสองสามรถนี่แหละครับ แก่ไปใส่นาเนาะครับ นี่ครับ ไปกันเลย นี่ครับ เอาขึ้นเสร็จแล้วครับ บ่ได้เอาขึ้นหลายครับ มันก็ ก็เบิ่งสภาพรถนะครับ รถมันก็หลายปีแล้วเนาะครับ สิอัดใส่หลายก็บ่คุ้มเนาะครับ เอาไปเทื่อละน้อยๆก็พอครับ ก็บ่ถือว่าน้อยครับ ก็เกือบเต็มนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นี่ครับ เบิ่งทรงแล้วน่าสิเหลือหลายอยู่ครับ สิบ่อีกจักสี่ห้าเที่ยวนี่ครับ ฝั่งพู้นมันก็อาจสิน้อยน้อยลงครับ แต่มันสิ มันสิหลายอยู่หม้องอุ้มนี่นะครับ มันสิหนา นอกนั้นก็บางบางครับ ออกเดินทางกันครับ อันนี้นี่ ไปนาครับ ครับ จบไปครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ รอบสุดท้ายครับมื้อนี้ก็ได้สองรอบครับมื้อนี้ ยังเหลืออยู่ครับ น่าจะทั่วแล้วครับ มาสองคนครับ ก็คือค่อยๆไหลรถไปเนาะครับ อีกผู้หนึ่งขวดลงขวดลงมันสิเป็นนาเป็นนาจั่งซี้นะครับ ก็มันกระจายครับ เฮาเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับ มันเป็นนาเฮานะครับ บางคนก็เฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้แล้วก็นี่ค่ายายยายเป็นแบบนี้ครับ ค่อยๆยายไปยายไปยายไป ดีครับ ข้ามาสองคนเนี่ยครับ ถ้าผู้เดียวบ่บ่ได้ครับ เฮ็ดเป็นกองเป็นกองเอา แบบนี้ทำเนี่ยมันก็สิยายของมันเป็นจั่งซี้นะครับ อาจสิบ่ดีแน่แต่ว่าก็ดีกว่าเฮ็ดเป็นกองนะครับ ทำวันนี้ก็สองเที่ยวนะครับ สองเที่ยว ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ